ไหนไหนลืมตาหรือยัง วันที่ 10ลืมตาแล้วนะ เกิดมาลืมตาแล้ว สายฟ้า สายฟ้า พี่คุยกับมันหน่อยสิ
สายฟ้า สายฟ้า หันมานี่ลูก นี่ นี่ สายฟ้า สายฟ้า
มองอย่างเดียว
ใจไม่ขานรับวันนี้ สายฟ้า ต้องเอาผ้าเช็ดนมไว้แหละ แลนมสกปรกจัง
ใช่ นมเปื้อนนั่นน่ะ นมเปื้อน นมเปื้อน เดี๋ยวผ้ามาเช็ด ไหนไหนไหนดูนมสิ นมเปื้อนเนี่ย โอ้ นมเปื้อนเลย เดี๋ยวผ้าเช็ดชุบนม ล้างนมหน่อยนะ ไหนไหนไหน ตาเล็ก ไหนไหนดูหน้าสิ
ลืมตาตัวเดียว ตัวเดียวหรือกี่ตัว
ไม่ ลืมหมดแล้ว นี่ นี่ก็ลืมเนี่ย ลืมตาแล้ว 10 วันแล้วอะ ลืมตาแล้ว